ราชครูฮะคนที่ทำงานนะครับคุณจะดีขึ้นนะฮะมีที่ปรึกษาที่ดีมีการงานที่สามารถที่จะแก้ไขปัญหาได้ราชครูชื่อก็บอกอยู่นะฮะเป็นคนที่เก่งนะครับไม่ถึงไพ่นะฮะเก่งมีสติปัญญาสามารถบริหารจัดการได้ดี สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสวัสดีครับพบกับผมครับอาจารย์โจไลโค้ชดูแล้วใช่เลยครับหมอดูคนดีคนเดิมหนุ่มหน้ามนคนเมืองชลครับรู้ทันดวงรู้ทันชีวิตโค้ชจิตให้ตื่นรู้ครับสโลแกนของอาจารย์โจครับรู้ทันดวงรู้ทันชีวิตครับวันนี้ฮะเราจะมาพยากรณ์กันครับกับดวงรายสัปดาห์นะครับซึ่งจริงๆแล้วมันก็คือดวงรายปักษ์ครับเพราะว่าเราขยายเป็นสองสัปดาห์นะครับพอสองสัปดาห์ปุ๊บมันก็จะกลายเป็นรายปักษ์นะครับเราก็จะพยากรณ์กันตั้งแต่วันที่สิบแปดจนถึงวันที่วันที่อะไรครับสามสิบเอ็ดมกราคมครับดวงของคนแต่ละวันจะเป็นแบบไหนอย่างไรครับวันนี้อาจารย์โจจะมาแถลงไขให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังกันนะครับพี่น้องที่ติดตามแฟนเพจอาจารย์โจดูแล้วใช่เลยครับฝากทาง YouTube นะฮะ AjarnJoe Channel นะครับฝากกด subscribe ครับแล้วก็กดเห็นโพสต์ก่อนนะฮะกดกระดิ่งติ๊งติ๊งติ๊งไว้ด้วยนะฮะขอแล้วครับฝากด้วยนะครับฝากร้านฝากด้วยนะครับยกมือไหว้แล้วนะ <laughs> แล้วก็ฝากทาง Facebook ด้วยนะครับ Facebook ที่ชื่อว่าอาจารย์โจไลโค้ชดูแล้วใช่เลยก็จะมีสองช่องทางนะครับสองช่องทางนะฮะอันนี้เป็นสี่ช่องทางสองช่องทางในการติดต่อครับแล้วก็ใครที่อยากจะเช็คดวงดูดวงนะครับติดต่องานนะครับก็ Line ตามที่อยู่หรือจะ Facebook Inbox ทางแฟนเพจได้เลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันซิว่าดวงของคนแต่ละวันนะครับจะเป็นแบบไหนกันนะครับเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลย เริ่มต้นครับสำหรับท่านที่เกิดวันอาทิตย์นะครับคนวันอาทิตย์ดวงจะเป็นแบบไหนอย่างไรนะครับเรามาดูกันนะครับเรื่องแรกครับคือเรื่องการงานครับได้ไพ่ใบนี้ครับนี่ฮะคนวันอาทิตย์เรื่องงานการค้าการขายการเจรจาจะประสบผลแห่งความสำเร็จครับพ่อค้าแม่ขายชาววันอาทิตย์คุณกำลังจะเจอเรื่องราวที่ดีครับหลังจากที่ช่วงต้นเดือนที่ผ่านมาหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยทำให้คุณรู้สึกเหนื่อยติดขัดงานของคุณก็จะดีขึ้นนะครับเรื่องงานการค้าการขายดีพูดคุยมากขึ้นติดต่อเจรจามากขึ้นนะครับส่วนเรื่องต่อมาครับคือเรื่องการเงินในคำว่าราชานะครับรายจ่ายจะเยอะนะครับอาจจะหมดเงินไปกับการดูแลเรื่องส่วนตัวเรื่องของคนในครอบครัวนะครับรวมถึงครับเรื่องของอาหารการกินท่านผู้ชมครับคุณนะฮะในสัปดาห์ที่จะถึงนี้นะครับช่วงปลายเดือนแบบนี้เนี่ยคุณอาจจะกินเก่งนะฮะอาจจะหมดเงินกับไปเรื่องตรงนี้นะฮะส่วนเรื่องความรักครับได้คำว่าวาสนาคนโสดถึงเวลาแล้วครับที่คุณอาจจะมีคู่และคนมีคู่ความรักของคุณจะดีขึ้นครับไพ่ใบนี้ครับวาสนานะครับต่อไปครับคือเรื่องของสุขภาพนะฮะคุณได้คำว่ามูลละนะฮะแข็งแรงแข็งแกร่งนะครับสุขภาพร่างกายดีขึ้นนะฮะส่วนเรื่องของโชคลาภครับคุณได้คำว่าปิตา โชคลาภของคนวันอาทิตย์ครับอาจจะมาจากผู้หลักผู้ใหญ่นะครับอาจจะมาการติดต่อกับคนที่มีอายุมากกว่านะครับและภาพรวมครับระวังความเครียดระวังความคิดมีมิตรมากๆก็จะทำให้ชาววันอาทิตย์นะฮะ happy มีความสุขมีความลงตัวมากขึ้นนะครับและนี่คือดวงของคนที่เกิดวันอาทิตย์นะครับ ไปกันต่อนะครับท่านผู้ชมสำหรับท่านที่เกิดวันจันทร์นะวันจันทร์ใครเกิดวันจันทร์บ้างนะครับเรื่องแรกครับราชครูฮะคนที่ทำงานนะครับคุณจะดีขึ้นนะฮะมีที่ปรึกษาที่ดีมีการงานที่สามารถที่จะแก้ไขปัญหาได้ราชครูชื่อก็บอกอยู่นะฮะเป็นคนที่เก่งนะครับไม่ถึงไพ่นะฮะเก่งมีสติปัญญาสามารถบริหารจัดการได้ดีเพราะฉะนั้นเนี่ยงานของคนวันจันทร์ก็จะไปได้ด้วยดีนะครับคนวันจันทร์นะเรื่องราวต่อมาคือเรื่องการเงิน มหันธโนนะครับถามว่าทำไมผมดีใจขนาดนี้ฮะ <laughs> ผมก็เกิดวันจันทร์คุณน้องเพราะฉะนั้นคนวันจันทร์นะมหันธโนนะคุณดูฮะคุณจะได้เงินนะคนวันจันทร์นะครับอ่ะต่อมาเรื่องความรักนะฮะคนโสดนะฮะอาจจะมีทหารตำรวจเข้ามาจีบนะฮะสุภาพสตรีทั้งหลายนะครับอาจจะได้คนที่เรียกว่าเป็นคนในเครื่องแบบนะฮะก็ถามว่าดีไหมแล้วก็ดูกันไปครับส่วนคนมีคู่ก็ระมัดระวังเรื่องของความสัมพันธ์ด้วยนะครับส่วนเรื่องของสุขภาพครับโอ้โห คนวันจันทร์คุณต้องระมัดระวังเรื่องสุขภาพครับนะฮะแล้วก็เรื่องต่อมาก็คือเรื่องของโชคลาภนะครับมีโอกาสนะครับทำทานหน่อยเขาบอกว่าอย่างนั้นนะฮะภาพรวมครับให้ระมัดระวังเรื่องอารมณ์ระวังความใจร้อนระมัดระวังอุบัติเหตุนะครับนี่คือดวงของคนที่เกิดวันจันทร์ครับไปกันต่อนะครับสำหรับท่านที่เกิดวันอังคารนะครับเรื่องงานครับคุณได้คำว่าสุภะคนวันอังคารเนี่ยการงานถือว่าดีมีความสำเร็จทำอะไรก็ลงตัวนะครับได้เดินทางนะครับมีโอกาสมีเขาเรียกว่าสิ่งใหม่ๆสิ่งที่มาจากแดนไกลนะครับนะเรื่องการเงินนะฮะคุณได้คำว่าเทสารตินะจะมีการทำงานเสริมพูดคุยเจรจาจะได้อีกหนึ่งช่องทางในการสร้างเงินนะครับคนวันอังคารครับส่วนเรื่องของความรักได้มะเมียฮะคนโสดอาจจะเดินทางแล้วอาจจะเขาเรียกว่าได้คู่ได้ครองนะครับได้แฟนจากการเดินทางคนมีคู่อาจจะมีโอกาสเดินทางนะครับไปนั่นนู่นนี่กันนะครับมีความหวานความโรแมนติกมากขึ้นครับส่วนเรื่องของสุขภาพครับระวังกระดูกกล้ามเนื้อสุขภาพร่างกายต้องระมัดระวังครับอ่ะอ่ะเรื่องโชคลาภไม่ค่อยเด่นครับเพชฌฆาตอย่าไปหวังอะไรเยอะนะครับคนวันอังคารครับภาพรวมครับพี่น้องครับเหนื่อยหน่อยเครียดหน่อยแต่ทุกอย่างก็จะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีครับนี่คือดวงของคนที่เกิดวันอังคารนะครับ เอาละฮะท่านผู้ชมครับไปกันต่อนะครับสำหรับท่านที่เกิดวันพุธกลางวันนะครับวันพุธก็จะมีกลางวันแล้วก็กลางคืนนะครับเริ่มต้นที่พุธกลางวันนะครับพุธกลางวันครับเรื่องงานครับจะมีการติดต่อพูดคุยสื่อสารการเจรจาการค้าการขายทำอะไรก็ถือว่าประสบผลแห่งความสำเร็จเกิดความโชคดีนะครับมี connection ที่ดีมากขึ้นการงานว่ากันตามนี้นะครับส่วนเรื่องการเงินครับอาจจะมีปัญหารายจ่ายนะครับได้คำว่าอายุและเป็นรูปนี้ด้วยนะฮะเป็นลักษณะของคนแก่อายุเยอะมีอายุหมายถึงว่าคนวันวันพุธกลางวันเนี่ยอาจจะเสียเงินเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพนะครับเรื่องต่อมาคือเรื่องความรักครับคนโสดมีเสน่ห์มากอาจจะมีคนนั้นคนนี้เข้ามา ดูแลนะครับเข้ามาจีบเข้ามาคุยนะครับส่วนคนมีคู่ความรักสมบูรณ์มากครับหวานชื่นลื่นลมครับสุขภาพครับได้คำว่าพันธุฮะสุขภาพร่างกายแข็งแรงดีครับแล้วก็อาจจะมีโอกาสเดินทางไปซื้อบ้านนะฮะซื้อรถอะไรเกิดเรื่องราวดีๆครับโชคลาภไม่มีครับแล้วก็ระมัดระวังคำติฉินนินทาด้วยนะครับภาพรวมก็อาจจะเจอสิ่งเร้นลับสิ่งแปลกๆนะครับในช่วงนี้ก็หมั่นไหว้พระทำบุญเสริมดวงหน่อยนะครับสำหรับท่านที่เกิดวันพุธกลางวันครับไปกันต่อนะครับสำหรับท่านที่เกิดวันพุธกลางคืนครับเรื่องงานครับช้าๆแต่ได้พาเล่นงามก็ยังเป็นสุภาษิตไทยที่อาจจะสะท้อนถึงเรื่องงานของท่านที่เกิดวันพุธกลางคืนนะครับเรื่องการเงินครับใจเย็นๆนะครับอย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่ครับงานก็ต้องเย็นนะฮะเรื่องรายจ่ายเรื่องการเงินก็ต้องวางแผนนะครับส่วนเรื่องของความรักครับคนโสดมีโอกาสที่จะได้คนแดนไกลคนต่างชาติต่างศาสนาออนไลน์แชทเชิดคุยกันฮะคนมีคู่มีข่าวดีเหลือเกินครับในช่วงนี้ครับสุขภาพครับไม่ค่อยดีครับระมัดระวังอารมณ์จิตอารมณ์ใจความเครียดความวิตกกังวลสุขภาพร่างกายอาจจะเจ็บป่วยเป็นไข้ไม่สบายได้สุขภาพของชาววันพุธไม่ดีเลยครับส่วนเรื่องของโชคลาภครับดีใจด้วยนะครับคนวันพุธกลางคืนคุณกำลังจะมีโชคนะครับส่วนเรื่องของภาพรวมเขาบอกว่าให้หมั่นไหว้พระทำบุญสวดมนต์ก็จะเป็นผลดีที่ทำให้ชาววันพุธกลางคืนมีความสุขความสมบูรณ์ทำกิจการงานใดก็ขอให้สำเร็จแล้วกันนะฮะสำหรับท่านที่เกิดวันพุธกลางคืนครับไปกันต่อนะครับสำหรับท่านที่เกิดวันพฤหัสบดีสีส้มนะครับเรื่องงานครับคุณจะได้รับการอุปถัมภ์ค้ำจุนจากผู้หลักผู้ใหญ่นะครับทำให้งานของคุณเนี่ยประสบผลในความสำเร็จไปได้ด้วยดีครับมีสายป่านที่ดีมีคนอุปถัมภ์คนวันพฤหัสคุณมีข่าวดีครับส่วนเรื่องการเงินครับท่านผู้ชมครับให้ระมัดระวังรายจ่ายระวังถูกโกงติดขัดมีปัญหาเกิดความเครียดความวิตกกังวลนะฮะเพราะฉะนั้นชาวพฤหัสครับให้ระมัดระวังเรื่องของการเงินเอาไว้ด้วยนะครับส่วนเรื่องของความรักครับคนโสดโสดต่อคนมีคู่ใจเย็นๆนะครับรักษาความสัมพันธ์เอาไว้ด้วยนะครับส่วนเรื่องต่อมาครับคือเรื่องสุขภาพครับปวดเมื่อยกระดูกกล้ามเนื้ออุบัติเหตุนะฮะชาวพฤหัสต้องระมัดระวังครับเรื่องโชคลาภครับท่านผู้ชมบ้านเลขที่เลยแล้วก็มีโอกาสที่จะซื้อบ้านซื้อรถได้ของใหญ่นะฮะของใหญ่ๆนะฮะ <laughs> เอาละภาพรวมเป็นยังไงบ้างครับช้าๆได้พาเล่มงามใจเย็นๆเช้าวันพฤหัสนะครับทำอะไรปรึกษาผู้หลักผู้ใหญ่อย่าข้ามหน้าข้ามตานะครับคุยกันก่อนครับสำหรับท่านที่เกิดวันศุกร์นะครับเรื่องงานครับคุณได้ไพ่อาตมาครับมันแปลว่าอะไรมันแปลว่าทุกอย่างอะฮะอาจจะต้องทำด้วยตัวเองเหนื่อยหน่อยเครียดหน่อยแต่ทุกอย่างก็จะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะครับคนวันศุกร์ต้องพึ่งพาตัวเองให้มากๆครับเรื่องการเงินครับได้ทลิโทฮะมันเป็นมันเป็นเรื่องของการเจรจาการขอการพูดคุยการสื่อสารช่องทางการเงินของคนวันศุกร์จะดีได้ต้องคุยกันต้องเจรจากันนะครับส่วนเรื่องความรักครับได้คำว่าเดทครับมีการเฉลิมฉลองคนโสดมีข่าวดีคนมีคู่อาจจะได้แต่งงานนะฮะคนแต่งงานก็มีข่าวดีมีบุตรมีอะไรแบบนี้เกิดขึ้นนะครับส่วนเรื่องของสุขภาพทุกขตาสุขภาพไม่ดีเลยครับเรื่องโชคลาภครับโดดเด่นเป็นอย่างยิ่งครับคนวันศุกร์จะมีโชคนะครับ ภาพรวมครับในช่วงนี้ก็ให้ระมัดระวังเรื่องคำพูดนะฮะคนวันศุกร์จะมีปัญหาเรื่องของคำพูดนะระวังกันนิดนึงนะครับไปกันต่อนะครับสำหรับท่านที่เกิดวันเสาร์นะครับเรื่องงานครับค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับเล็กๆน้อยๆทุกอย่างก็จะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะครับคนวันเสาร์เรื่องราวของงานนะครับต้องใจเย็นๆนะฮะเรื่องการเงินครับมีเงินมีรายได้เล็กๆน้อยๆเข้ามานะครับได้คำว่าราการาคาเนี่ยมันแปลว่าการหาเงินที่แบบเงินเล็กเงินน้อยเก็บเล็กผสมน้อยนะครับส่วนเรื่องของความรักนะครับระวังปากเสียงระวังมีปัญหานะครับคนโสดก็ใจเย็นๆก่อนนะครับส่วนเรื่องของสุขภาพครับแข็งแรงขึ้นนะครับมีความสมบูรณ์มากขึ้นนะครับทำอะไรก็ดูดีขึ้นครับเรื่องโชคลาภครับจะมาจากคนใกล้ตัวจากคนอายุน้อยนะครับแล้วก็ภาพรวมในชีวิตนะครับของคนวันเสาร์นะครับมีโอกาสที่จะซื้อบ้านซื้อรถมีเงินได้ทรัพย์สินได้มรดกนะครับมีข่าวดีจริงๆสำหรับท่านที่เกิดวันเสาร์ครับและนี่คือดวงของคนวันเสาร์ครับคนวันเสาร์ไม่น่ากังวลใจอย่างที่คิดนะครับและท้ายสุดนี้ครับนี่คือดวงรายสัปดาห์ของคนแต่ละวันครับยังไงอาจารย์โจฝากกดไลค์กดแชร์ไปยังช่องทางต่างๆด้วยนะครับหากพี่น้องมีข้อสงสัยเกี่ยวกับดวงชะตาอยากจะแก้ดวงอยากจะปรึกษาดวงครับทัก inbox ทางแฟนเพจอาจารย์โจนะครับแล้วก็ Line นะครับ J O E C H A N A T H A N นะฮะกราฟิกขึ้นมาแล้วนะฮะ Joe underscore ชนะทันนะครับทัก Line อาจารย์โจได้เลยนะครับแล้วก็ฝาก YouTube ด้วยนะครับ AjarnJoe Channel นะครับยังไงก็ขอให้พี่น้องทั้งแปดวันครับดวงดีโชคดีมีความสุขครับและพบกันในโอกาสหน้าครับใครดูถึงตรงนี้ครับขอให้ร่ำให้รวยมีความสุขความเจริญสมบูรณ์นะครับขอให้พระพิฆเนศครับบันดาลพรอวยชัยให้ทุกคนร่ำรวยเฮงๆรวยๆครับโชคดีดวงดีครับรู้ทันดวงรู้ทันชีวิตครับกับอาจารย์โจดูแล้วใช่เลยครับลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ